เป็นการเป็นงานเนาะจ้า ข้าวต้มหม้อใหญ่ๆ จ้า ก็ต้องมีเนาะจ้า อันนี้เป็นข้าวต้มที่นะคะ ต้มสุกแล้วนะจ๊ะ ข้อยก็เอาออกจากน้ำให้มันสะเด็ดจากน้ำ เอาใส่ตะกร้าไว้เนาะจ้าพี่น้อง หม้อใหญ่จ้า หม้อแขกเลยจ้าพี่น้อง เพิ่นพาเอิ้นหม้อแขก ข้อยก็เอิ้นหม้อแขกนำเนาะจ้าพี่น้องจ้า ชีวิตคนรีวิวนะคะ ก็จะรีวิวไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า หม้อข้าวต้มหม้อบักใหญ่หนึ่งจ้าพี่น้องจ้า ข้อยก็รีวิววนไปนะจ้าพี่น้อง หม้อใหญ่ยังบ่พอกันเลยพี่น้องนะคะ เว้าตามความเป็นจริงนะคะ เอาแจกพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงให้เพิ่นมาในการในงานก็ได้ ประเพณีนะคะ อีสานบ้านเฮาจะเป็นแบบนี้นะคะ งานดองงานแต่งงานนี่ค่ะ ต้องมีข้าวต้มมัดนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องต้มข้าวต้ม หรือว่าจะเป็นงานบุญแจกข้าวแบบนี้ก็ต้องมีข้าวต้มคือกันนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ก็คือเป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮานะจ๊ะ ที่ขาดบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง ก็ต้องให้มีค่ะ จั่งสิเอิ้นว่าอีสานบ้านเรานะจ๊ะ ประเพณีบ้านเรา